สวัสดีค่ะ พบกับร้านอินเตอร์เทควิทยุสื่อสารนะคะ คลิปนี้ทางร้านจะมาสาธิตวิธีตั้งช่องและตั้งโทน Digital ของ spender tc 246 H Plus ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกให้ลูกค้าเลือกช่องที่จะตั้งนะคะ ที่จะใช้งานก่อนคือช่องหลัก ลูกค้าสามารถเลือกช่องใช้งานช่อง 1 ถึง 160 ได้เลยค่ะ ทางร้านจะสาธิตเป็นช่องที่ 158 และก็จะตั้งโทน Digital นะคะ ถ้าเราได้ช่องหลักที่เราจะใช้งานแล้ว เรามาดูวิธีเข้าโทนกันค่ะ ให้ลูกค้ากดปุ่มเมนู 1 ครั้งตามด้วยเลข 6 นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าโทน หน้าจอจะขึ้น off ค่ะ ให้กดดอกจันอีก 1 ครั้งค่ะ ตัวเลขหน้าจอจะกระพริบนะคะ 63.0 นี่คือโทน Analog แต่เราจะใช้โทน Digital ให้กดปุ่มดอกจันอีก 1 ครั้งค่ะ หน้าจอจะขึ้น D017N นะคะ โทน Digital โทน Digital จะมีทั้งหมด 114 โทนค่ะ เดี๋ยวทางร้านจะสาธิตเป็นโทนที่ 754N กดโอเค 1 ครั้งค่ะ หน้าจอก็จะขึ้น C CDC นะคะคุณลูกค้า ให้กดปุ่มซ้ายมือค่ะ ลูกศร 1 ครั้งนะคะ ทางซ้ายมือ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค หน้าจอจะขึ้นโทนเมื่อสักครู่ที่เราได้เลือกไว้ คือ D754N ตรงกันแล้วกดปุ่มโอเค 1 ครั้ง กดปุ่มซ้ายมืออีก 1 ครั้งค่ะ หน้าจอจะขึ้น P CDC นะคะ นี่คือโทนภาคส่ง กดปุ่มโอเคอีก 1 ครั้งค่ะคุณลูกค้า โทนตรงกันกับเมื่อสักครู่ กดโอเคอีก 1 ครั้ง และกดปุ่ม PTT ด้านข้างนะคะ สีเขียวออก 1 ครั้ง หน้าจอจะขึ้น DT ตรงนี้ก็คือโทน Digital นะคะ คุณลูกค้า นี่นะ และก็ขึ้นช่องที่เราได้เลือกไว้ นี่คือวิธีตั้งช่องและตั้งโทน Digital ของ spender tc 246 H Plus ใครๆก็ตั้งได้จากร้านอินเตอร์เทคนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ